อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็นี้นะ ผมก็มาเล่นเกมสองหางนะ ซึ่งนะ เออ อะไรครับ เราจะไปลงอะไรกันครับเนี่ยฮะ ครับ
มอนเตอร์เลยนะ
อะไรออ่ารออะไรครับ
ไม่
อ่ะ
ไม่ร้องอะ
อ่ะไปไปฮะไปฮะ
เออไม่พูดเลย
อีโม คีเองครับ
อะไรเปลี่ยนฮีโร่
โม อ่านะฮะ
สังเกตเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะ
ห้าเจ็ดนะนูบนะเขาหลงมา
โม
พวกพวกเด็กอีโมนะ อะไรครับรูปอะไรกันเนี่ยอ่า congratulations โอเคครับ
อย่ามายุ่งนะ
อ่าก็เริ่มมาแล้วนะก็ อังกี้บักนะ
เอ็มเจ รอผมนานไหม ขอดอกไม้มาให้ เป็นอะไร
อังกี้บักไม่ใช่อังกี้เบิร์ด
อีเบิร์ด
อังกี้บัก ผ่านไปอย่าง
ผมกลัวด่านนั่นสุดแล้ว
อะไรครับ
ง่าย
จ้าครับจ้า เออ
จ้าจ้า
จ้าจ้า
ด่านจ้าบอกด้วย
ครับเดี๋ยวผม
หรือจะได้ใส่เอ่อ
ก่อนก่อนเหลืองดิเออกลัวอะไร
นำให้เกาะเหลืองตอนจ้านะ
ด่านเที่ยวแล้วแต่ว่าจ้า
มันชื่ออะไรนะลืมละ
ไม่
เค อาร์ ยู เค ซี นะ
อะไรฟันอะไรเจ็ดเจ็ดอะไรเฮ้ยว้า
อะไรครับโอ้
ว
โม แข่งบ้าถึกกว่ากันนะเปล่า
เอาเอาเคลียร์เลยแข่งกันตีแรงดีกว่านะ
อ่า โมพวกอีโมนะแข่งตีแรงทำไรเฮ้ยเฮ้ยทำไรเฮ้ย อยู่กันเป็นเส้นเลยนะ อะไรครับอีรูเลยครับ อุ้ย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 
อืม
อ่าจะเอาจะเอา
นอกสายตีโหดวะ
ครับ
หยาบ
ไม่เกี่ยว
อ้าวเฮ้ย เนาะพวกไก่คนนี้พวกไก่อยู่นะ ปึ๊บอะไรครับเนี่ยคัปป้าเฮลอัส
เดี๋ยวเอสอะไรโอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
้ยนะเดี๋ยวดูสวิงสวิงทีเดียวนอน
นี่ครับ <laughs> เอ้าล้มล้ม
มาเรียงตัวไม่เอา ไปเขาไม่มีชาร์จกันแล้วเออ
อื ม ไม่ตายเว้ย ทืบแม่งเลย
ยังรอดอีกเหรอ
โอ้
<laughs> เฮ้ย เออนะ กระกระจอกนะ เฮ้ย
อืม อืมเนี่ยอ้าว
ไม่ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ล้ม
กลางดงกลางดง
โมไม่
นอน
โดนเบะตุ๋ยแล้วนะ
นี่ ล้มทันที
เฮ้ยกดผิด
เฮ้ยทำไมครับโอ้อีโม
กดผิดโอ้
น่ะเบะเบะตัวดำมาเชียวนะ
ไก่ไก่
จะกดต่อกดเลย
ซามูไรโดโจ อะไรครับเนี่ย อุ้ย
โตเกียวนะ
ทำอะไรบ้างอ่ะ
จ้าด้านไรจ้าด้านไร
อีกนานนะอีกนานอีกนาน
อะไรเนี่ย
ล้มดิเออ
ครับสมุลงสมุไรอะไรเนี่ย
อืม เอ้า
เออเลย
ล้มอยู่มันอะไรกูเนี่ย
ลา
เฮ้ย
เออ
<laughs> โอ้ นู นู ทืบแม่งเหมือนไส้ <laughs> แป๊กเดียวนอนเลย โอเคครับอะไรครับเนี่ย
แซลมอนดิ
เหมือนไส้แล้ว จัดเลยนะงานนะ
เออ
โอ้อยู่อยู่กันเต็มเลยอยู่กัน
โม
อยู่กันเต็มเลย บ้า
เอาเฮ้ยล้มเลย คาดีน่าเคียงเคียง
เอาเกิดไหมเกิดไหมเกิดไหม
เออ
เฮ้ยหมาย
เอานั่งทำไมครับ
อยู่ วิ่งท่าแล้วเนี่ย
นั่งทำไมครับนั่งทำไมครับ
เอาเอายังไม่ตาย
ยังครับ
มองไม่เห็น
โอ้อยู่ข้างๆมองไม่เห็นเลยครับ อ่าอ่ากระตุกกระตุกกระตุก อะไรครับเนี่ย เดทฟอร์มอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกมา
อะไรครับ
อุ้ยพึ่งพึ่ง
ด่านนี้ผมมาคนเดียวผ่านไปแล้วนะด่านกระจอกกระจอก อะไรไอ้พึ่งนี้คาตายหมด
พึ่งพึ่ง เฮ้ยปูมาไงวะ เบสเบส
ปุ๊บ
เขามีเขามีเบสพวกกันเดียวกันเองด้วยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้เกิดผลอะไรมากมายนะ นี่
จะถึงใจยัง
ยังครับยัง
กลัวตรงนั้นแหละ กลัวตรงนั้นแหละ
คุณนั่งทำไมครับอู้ครับ <laughs> คนอู้เหรอครับเนี่ยอู้เหรอ
ว่า
หืมอ้าว เอาเฟดออฟซอลอะไรอะไรเกลือเกลือ
โอ้โห เกลือ
What the
เนี่ยตายด่านนี้เมื่อกี้
โอ้ อุ้ย โอ
โอ้โห้โชว์ความล็อก
กรี กรีดการกระตู้วู
โอ้
กรีดการกระตู้วู
หนอน หนอนกรีดหนอนกรีด
ร้องอะไรกัน
อืมหนอน
ตุ๊ดเลยไงโชว์ตุ๊ดโชว์ตุ๊ด
หนอนกรีดครับหนอนกรีด กรีด
อ่ะตุ๊ดเลยโชว์ตุ๊ดโชว์ตุ๊ด
กรีดนะกรีดนะ อะไรครับมิกมิกมีด
ฮะ มิกซี่มิส
เฮ้ยโอ้ได้ข่าว
ไอ
ลงไป
อันนี้กูช่วยได้
ลงไปนุบมาที่อะไรครับ มาโอมาโอ
ได้ข่าว
เฮ้ย
ขอเคลียร์ไอ้นี่ก่อนนะไม่ไหวแล้วนะตัวเกลียร์เลยนะ แบบนี้มันต้องน็อกเอ้าล้มอยู่แล้ว
เฮ้ยไอเต่าเต่าดบยานี่ว่าเฮ้ย
โน้แม่เกียร์นะ
นี่โดบอ่ะมึงโดบเหรอนี่ไง
โจ๊กของไอหลินอะไรครับมาบิงบิงบิงอะไร
บิงบิง
อะไร
บิง
อะไรมูโป้มูโป้
ไม่ล้มด้วยไม่ล้มด้วย โคตรล็อกเลย
เกี่ยวมูโป้ก่อนดิ
โคตรล็อกเลยไม่ล้มอ่ะ
โอ้วิ่งไวไปแล้วนะเฮ้ย
ทำไรเนี่ยทำไรเนี่ยทำไรเนี่ย
อ้าวโอ้มูโป้
มึงไม่ต้องโดบยาแล้ว
โอ้มึง ทางตันแล้วมูโป้
อืมไม่ต้องโดบยา
มูโป้โดนน็อกดาวน์เดียวตาย
ล็อกดาวน์หุ้ยหุ้ยโฮดโฮด ตายเลย
โป้มูโป้
โอเคครับก็
ตัวอะไรกันเนี่ย
Elemental Swam เอ้ยคุ้นคุ้น
Elemental Sweat
โอ้โห
เฮ้ย ตัวชามนี่เกียร์เลยเฮ้
โอ้โดนแล้วโดนแล้วนะ
ย เออได้เขา ไปนอนต่อ
เฮ้ยเอาเกียร์นะ
นอนต่อ
เกียร์กูอ่ะ
เออพวกเดียวกันนะเออ
โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันหน้ามันไส้แล้วนี่กันไร
เออ โอ้ย กวนเหรอเกียร์เลย
เฮ้ย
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 หนีมาครับหนีมาครับโลโลชมพูครับโลชมพู โลชมพูดีครับ คุณดูคุณจะตายนะ
เฮ้ยช่วยด้วย
ก่อนที่คุณ
ชามอีกแล้วเหรอ
ก่อนที่คุณจะตายนะ
จะชามอะไรกันนะกันน่ะโอ้โหชามสิบสองวิด้วย
โอ้โดนจัดหนักจริงเลยฮะ โอ้
ผมให้สถานะเฟียแล้วกันนะอืมเฟียเฟีย
ผมทนไม่ไหวแล้ว นะทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วย
ดีเนี่ย
ทนไม่ไหวแล้ว
กู
ขอเคลียร์
หมั่น
เบียดเบียน
ตัว
ไส้หมั่น
อะไรกูเนี่
เกียร์นี่กันนะ
ไส้มั่งขวิดหน่อยแล้วกันนะโอ้ตายเลยนะ
ย
ตัวเกียร์เลยตัวนี้
อย่ามาเบียดเบียนกูดิ
เก็บไว้ซี่ก่อนนะ
แน่ โอ้จะจบจะจบยังชามอีกกันเนี่ย
โอ้ย อืมเปิดนี่แล้วกันครับ
เปิดพีอะไรด่านนี้
นี่ปึ๊บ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 ชาวล็อกนะสเต็ปชาวล็อกเดินเป็นไฟนะ นี่เอาเอา
จะเอามาด้านยังด้านไหนด้านไหน
ยังครับยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมบอกครับก็
อีกนานปะ
อีกนานอยู่ครับ
เดี๋ยวจ่ายใช่ไหม
อุ้ยพันห้า
โอ้ โอ้ยกูเคยแรงขนาดนั้นอีกพันสอง
โอ้ยขอไฟอยู่ดิ
พันสองไม่ครับไม่ไม่ขอไฟนะ
อ่าอะไรครับ อย่าท้องอย่าท้อง
ไอที่แพน
เฮ้ยโอ้พวกนี้
เฮ้ยโอ้ยมาทำไมเนี่ย โอ้สงสารสามตัวที่อยู่ข้างหลังผมมากเลยนะ
อีกนานเลยครับด่านนี้ครับ
เพปพอนมูเบียเอ้ยอ่าอ่า อย่างนี้มันต้องเรียกเฮดแล้ว
อุ้ยอืมต่อยสองหมัดหลับเลยฮะ
โม หมดเลยเลือดเจ็ดพัน ก็เครียดเลยเนี่ย
มันดูมันโจมตีเลยครับ อะไรที่ระยำมากนะฮะนี่ฮะ
<laughs> ได้ทำอะไรกูเนี่ย
หมันไส้ก็หมันไส้แล้วครับ อืม โน เค โอ ด้วยนะฮะรู้สึก
อืม ไม่พูด
อืม พ่นไฟพ่นไฟเหรอนี่พ่นไฟเหรอ โดนโดน อุ้ย <laughs> เออ อืม
ไม่ล้มอีกอืม
ไม่ล้มมัน
ล้มเอง
อืม มันตีนนะพวกนี้
นั่นไง ลูกกูล้มกี่รอบไปเนี่ย
นะ
อืม พันสิบพันสิบ
เฮ้ย อุ้ย <laughs> น่ารำคาญจริงเลยนะ พวกเฮดลิชนะ
อืม พับพับเปิลคิง อะไรมันเข้าไปตัวแล้ว
อุ้ย ยี่กูขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ
<laughs>
เค
กู
เครซี่เอาเฮ้ยโหดโหด
ขึ้นนะนะ
โอ้ โหดโหด
เออนะครับ
โอ้
ทำอะไรครับทำอะไร
มันน่ารำคาญ นี่อ้าวเฮ้ยโอ้หลุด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 
เอฟดูต่อดูต่อดูต่อ ต่ออ่ะ
ไม่เห็นครับไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็น ช่วยช่วยผมตีหน่อยครับน่ารำคาญมากนะเฮ้ย
เออ
<laughs>
<laughs> กำลังงับเลย
เฮ้ยอ้าวค้างค้าง ต้า โอ้ย
เลือดเหลือพันห้าสิบต่อเลยเนี่ยต่อต่อลุกขึ้นมาต่อ
ไม่ต้อไม่ต้อ
ตายแล้ว
นี่แล้วก็ต้อนี่ฮะ
อะไรเบากว่ากูอีก้
โว
ปามีรู้หน่อยดิ
เดนจรัสวอเตอร์นี่มัน
เอ็มจีหมดโอ้โห
อุ้ย เก็บปลาปักเป้าก่อนดีกว่านะ มันไม่ใช่ปลาปักมันปลาปลาอะไรวะ
เนี่ยหุบแล้วเนี่ย ไอ้ค่า นีออนบักก่อน
พวกพวกขยะนะอีนอนบงอีนอนบัก
อืมเออตอนนี้
มันคงไม่หดอยู่ใช่ไหม
เสร็จแล้วก็คอมโบต่อเลย
เฮ้ยเอ้ากิ่งหนีไปเลย มันคงไม่หดอยู่อุ้ย ผมมองว่ามันคงจะไม่หดอยู่ ตอนนี้ผม นี่นะ โอ้โหโหโห
เฮ้ยเร็วๆรีบๆจบครับจะนอนแล้วครับ
โอ้
ง่วงอ่ะคุณคุณง่วงมากเลยใช่ไหมฮะ
ต้องไปแล้วครับ สองทุ่มนอนแล้ว
อ๋อนอนเร็วฮะเด็กเรียน
ไอ้โม
ช็อตช็อต ทืบแม่งเลย
นอน
<laughs> ทืบแม่งเลยนะ เอ้า เอนเชียนต่อตายนะ
<laughs>
ไก่มาก
ตายยังตายยัง
เออ
เฮ้ยถึงยังวะ
ยังครับยังครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้อะไรกันเนี่ยโอ้ชาวล็อกชาวล็อก
โอ้โห
โอ้โห
ชาวล็อกมาเต็มเลย
รู้สึก <laughs> อย่าบอกนะ
โอ้ยโดนโดน
เออนะครับผม คืออ่าล้มแล้วดีใจมากเลยนะ
เฮ้ย อาโกกูแข็งอยู่นี่ว่าหายละ
นี่ดูกูแข็งอะแข็งวิ่งได้นะ
โด บช่วยผมด้วย
ดูแข็งควิด <laughs> เออ
หมันไส้อีกแล้ว
เก็บ เอส พี แล้วก่อนเก็บ เอส พี ปามีรู้หน่อยอีรู้
ก็คือตอนนี้นะ
มีหมดแล้วเนี่ย
เอา
อะไรครับเนี่ย
เอ๊ะใช่ยัง
ใช่ครับบัมครับบัม
ใช่เลยบ้ามคอเหลือง
โอ้ย
เฮ้ยพี่ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่รัฐ
โอ้ย
เออ
ไหน
โอ้ยยังรอดยังรอด
เออ
ทันไหม
โอ้ย มาแล้วครับ
โอ้บอก
โบดัสแอนด์เฟ
ใจไหม
เอาละ
นใช่วะอ่านถูกปะวะ เฮ้ย ช่วยครับนี่ครับ
จัดหนักหนักดิจัดหนักหนัก
เฮ้ยค้างค้าง
อีทะลุมึงมาดีเลย
อิตาลุดอิตาลุดข้าแม่งหมั่นไส้แม่งนานละ ดินนะดินนะ เอาโดดโดดโดด โบดัสจะได้อะไรวะครับ บิงบิงมาไหมครับ เอาเอาแล้วโอ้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 
เฮ้ยเฮ้ย ลงมาเอาลงเดี๋ยวดิเดี๋ยวให้ลุกก่อนให้ลุกก่อน
ลุกมาก็
ลุกแล้วจัดดิ
นี่ครับ
พันเก้าเก้าเก้า
<laughs> จบ
<laughs>
โม โม
<laughs>
โม
โอ
สำหรับวันนี้นะ
้ แย่งแย่งอ้าวเฮ้ยเกียน
โคตร
<laughs>